สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลย ในวันเสาร์ที่ 30 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ทาง Fusion Market เตรียมจัดงานสัมมนาออนไลน์ครับในหัวข้อเทคนิคการเทรดทองคำและสกุลเงินที่นักลงทุนต้องรู้ ตัวนี้เป็นการเรียนฟรีนะครับนักลงทุนโดยมีเงื่อนไขนิดเดียวจริงๆครับ เพียงแค่ทุกท่านเปิดบัญชีกับทาง Fusion Market ก็สามารถที่จะเรียนฟรีได้เลยนะครับ ขั้นตอนการเปิดบัญชีเนี่ย 5 นาทีก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในช่วงบ่ายวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจาก Fusion Market เข้าตลาดทุกออเดอร์มั่นใจทุกการเทรดไปกับ Fusion Market ครับ สถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนักลงทุนโดยรวมแล้วตลาดยังค่อนข้างทรงตัวนะครับอยู่ทางฝั่งของ Risk On โดยมีในส่วนของตัวออสเตรเลีย นิวซีแลนด์แคนาดายังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยสะท้อนให้เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันตลาดยังไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าวลบๆแต่อย่างใดนะครับโดยรวมตามภาพที่นักลงทุนเห็นอยู่ในขณะนี้ตัวของฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยบวกทั้งหมดแบบนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าดอลลาร์นั้นยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่การปรับตัวอ่อนค่าของสกุล US ดอลลาร์เนี่ยจะช่วยยกระดับแรงหนุนให้กับตัวของราคาทองคำแล้วก็ในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักด้วยครับ แต่หากว่าเราดูจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่อ่อนค่ามากกว่า US ดอลลาร์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นในส่วนของตัวสกุลเงินเยนนะครับนักลงทุนถามว่าตัวนี้เนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าครับทำไมสกุลเงินเยนถึงมีการปรับตัวอ่อนค่า คาดว่าจะเป็นข่าวเดียวกับเมื่อเช้านี้เลยครับซึ่งเป็นคาดการณ์ของสถาบันการเงินขออภัยครับคาดการณ์ของสถาบันการเงินออกมาบอกว่าตัวของธนาคารกลางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะเข้าไปซื้อ ETF ต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของตัวนิกเกิ225 วันนี้นะครับโดยรวมก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกเหมือนกันปัจจุบันบวกอยู่ที่ประมาณ 1.39% นะครับหรือคิดเป็นประมาณ390 กว่าจุดครับนักลงทุนการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของนิกเกิ225 จะช่วยสร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินเยนด้วยเช่นเดียวกันครับนี่ก็คือในส่วนของตัวสาเหตุทั้งหมดสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับยังไม่มีประเด็นอะไรสำคัญมากมายครับจะมีเพียงข่าวแค่ว่านายกรัฐมนตรีแห่งประเทศเยอรมนีนะครับคุณอังเจลาเมเกลเตรียมที่จะเรียกประชุมผู้นำในประเทศนะครับเกี่ยวกับการขยายระยะเวลามาตรการจำกัดต่างๆครับเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับประเด็นตรงนี้ยังถือว่าค่อนข้างร้อนแรงสำหรับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศเยอรมนีในวันนี้นะครับมีการรายงานมา 11,369 รายครับก็ถือว่าเยอะกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเพียงเล็กน้อยเมื่อวานนี้ประมาณ 7,000 กว่ารายครับวันนี้กลับขึ้นมายืนเหนือ 10,000 อีกแล้วขณะที่ผู้เสียชีวิตใหม่นะครับ989 รายด้วยกันครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดในช่วงเที่ยงวันนี้ครับสวัสดีครับ